สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ อยู่แถวแถวบ้านผมเองนะแถวแถวปทุมธานีนะ จังหวัดปทุมธานีนะจังหวัดปทุมธานีก็อยู่แถวบ้านผมเอง ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะงานยังไม่ได้ทำชั่วโมงนี้ลำไปก่อน นะ ก็ขี่รถเลาะเล่นกับเพื่อนนะ นี่ เจ้า300ซีซีขี่มันอยู่ ขี่มันใช้ได้อยู่นะ300ซีซีก็สนุก ไม่มีอะไรวันนี้ก็เข้ามาดูทีมงานหน่อยเข้ามาดูทีมงานพี่ดำรงหน่อย ว่า แกทำอะไรมีแกทำอะไรบ้างเห็นมีจีก้าเข้ามาทำคันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยไป นี่นะ อันนี้แกก็จีก้า แต่ของแกบอกเลยนะ คำว่าหน้าไม่งอรอไม่นานใช้แกไม่ได้นะ ของแกหน้าก็งอรอก็นานด้วยแกว่างั้นนะ <laughs> นี่จีก้า น่าจะเป็นเดือน2 เดือนแล้วมั้งนี่ รถเดิมคันนี้ เป็น มิซูมิชินะมิซูมิชิ หัวอยู่นี่เลย นี่ อันนี้หัวเก่านะมิซูมิชิ ซูเปอร์เกตหรือเปล่า พี่ตินเอาไหมพี่ตินนี่ซูเปอร์เกตนี่ นี่นะเป็นซูเปอร์เกต คัสซีก็จะถ่างมาอยู่แล้วนะพวกซูเปอร์เกตอะไรเราไม่ได้ถ่างนะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยคัสซีซูเปอร์เกตมันจะ95นี่มันถ่างเหมือนผมเลยเห็นไหม คอมันจะเอี้ยวออกแล้วหุบเข้าเนี่ยหลายคนว่า มันจะอ่อนไหมนี่อันนี้คือคัสซี วิศวกรออกแบบมาเลยนะ ของเจ้าซูเปอร์เกตนี่นะ แล้วใส่จีก้ากับซีรีส์700ใส่ได้นะ95เหมือนกันเพราะมันถ่างมาตรงช่วงรับหลังช่วงรับหลังตรงนี้พอดีนะ ตรงรับหลังที่เราจะแปะรับหลังเนี่ย แท่นหลังเก่งนะ นี่ ก็พอดีเลย เครื่องเป็น 6UZ ฝาโหนกนะ ตัวนี้มาพร้อมแรงม้า380แรงม้านะครับ อันนี้ให้ดูคัสซีเลย นี่ถ่างมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ หลายคนไม่ต้องกลัวเลยธรรมชาติเลยคัสซีนิสสันเหมือนกันเป็นแบบนี้นะ คัสซีนิสสันเหมือนกันนะ CW 430นะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็454อะไรนะปาวานหรืออะไรเขาเรียกอะไรนะ454นิสสันรถห้างบ้านเรานะเป็นเบรกแห้งนะตัวนั้น คัสซีเหมือนกันนะ แกก็ใส่จีก้า แกบอกว่าของช่างบอยหน้าไม่งอรอไม่นานของเขาหน้าก็งอรอก็นานนะ ไม่รีบนะเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เขาว่าจะทำอีกสัก2 ปี ไม่รู้ว่าทำสถิติช้าที่สุดในโลกแล้วกันที่นี่นะ แกน่าจะเพิ่งเอาหัว ขึ้นไปครอบเมื่อวานหรือเปล่าน็อตยังไม่ได้ไขเลยนี่ นี่น็อตตัวนี้นี่เห็นไหม กระปุกก็ยังไม่ได้ใส่ ครอบไว้เฉยๆนี่นะ คัสซีพวกนี้ จะ95หมดข้างหน้า ใส่ซีรีส์700ได้ ใส่ อีซูจีก้าได้ตัวนี้เป็นไฟตั้งนะเป็นไฟตั้งไฟเฉียงอะไฟตั้งนะไม่ได้ไฟนอน นี่นะ ก็จะประมาณนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านกันเองนะครับใกล้ๆบ้านเมื่อก่อนผมว่ามาช่วยแกทำอยู่ประจำนะช่วงผม ไม่ได้มีงานต่างจังหวัดอะไรนะก็มาทำได้งานผมไม่ต้องกลัวไม่มีขาดแน่นอนนะมีแต่จะหนีงานนะชั่วโมงนี้หนีงานอย่างเดียว นะครับ หนีงานอย่างเดียวนี่เป็นหัวเก่าซูเปอร์เกรดนะรถเป็นมิซูมิชินะ มิซูมิชิ ซูเปอร์เกรดนะ ประมาณนี้เป็นหัวรากนะเป็นหัวราก คัสซีก็จะถ่างแบบ มันถ่างมาอยู่แล้วไม่ได้ผมไม่ได้ไปถ่างนะคือว่าคัสซีมันเป็นมาอย่างนั้นโดยธรรมชาติเลย มองมุมนี้มั่งดีกว่านี่อย่างนี้จะเห็นเลย เห็นไหม มันก็จะไม่มีอะไรมันก็มีแค่นั้นถ่างไปก็มีแค่นั้นไม่มีอะไรนะอันนี้คือธรรมชาติเลยที่เขาวิศวกรเขาออกแบบมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ เข้ามาเที่ยวเล่นนะ อู่พิมพ์ลงห่างจากบ้านผมประมาณไม่เกินกิโลนะ ประมาณ1 กิโล เข้ามาเที่ยวเล่น ไปเดี๋ยวไปดู เจ้าพายุมั่ง รถผมเปิดตัวเจ้าพายุหน่อย นี่เป็นไง ต่ำๆเลยนี่ บอกเลยนะถ้าลูกระนาดสูงๆนะบอกเลยไม่รอด นะคางหมูนี่กระจาย ขี่ต้องมี basic ด้วยนะขี่ต้องมี basic ด้วย นี่นะเดี๋ยวขอรีวิวรถตัวเองหน่อยนะ นี่ก็เป็น XMAX 300 cc นะ 300 cc ก็ไม่มีอะไร ขี่มันๆอยู่ 300 cc บิดนี่ถ้าประมาณ 400-500 โลนี่ถ้าดันยาวๆนี่ก็ไม่น่าจะเกิน4 ชั่วโมง น่าจะถึง นะ แต่นี่ ใครถูกกันบ้างเอ่ยนี่รถผมนี่ เมื่อวานหวยออกเห็นไหม รถให้คุณนะรถให้คุณนะ แต่ถามผมว่าผมถูกไหมผมไม่ถูกนะผมไม่ได้ซื้อ ไปซื้อเลขอื่นเพราะว่ารถผมเยอะจัด เลยมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ก็ แรงม้าอยู่300 cc XMAX ของค่ายของ Yamaha นะก็จะมีอาร์มสล็อตมีอะไรอันนี้ก็ รถช่างโจ้ดูดสด ของผมดูดผ่านถุงนะ <laughs> ของผมไม่ได้ดูดสดนะผมมีกรองนี่ มีกรองเห็นไหม เดี๋ยวรีวิวมั่ง นี่ชิวหน้าก็มีเหมือนเดิมหน้าไม่งอรอไม่นานบายช่างบอยปทุมธานี นี่เลยตัวนี้เลยอย่าซีเลงเดี๋ยวตบหัวหลุดบอกเลย นี่นมน้าก็มี นี่เห็นไหมนมน้านมน้า 300 ซีซีนะ X-Max นี่คันนี้ก็จะเน้นเป็นโทนคาร์บอนซะเยอะ แต่ผมชอบโทนดำๆนะไม่มันก็แล้วแต่คนเรานะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผมชอบแบบเรียบง่าย ไม่เยอะต้องเยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้นะ ก็จะเริ่มทำงานวันที่ไม่วันที่4ก็วันที่5เพราะว่าผมจะต้องเอารถคันดำไปทำหัวฉีดก่อนวันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้ก็เลย ถ้าจะทำงานแล้วก็เดี๋ยวไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลา ก็เดี๋ยวรอดูกัน หลายคนเรียกร้องกันไปเยอะ ไม่เห็นอยากเห็นทำจีก้ามั่งเดี๋ยว วันที่4ที่5นี้จีก้า2หัวเลย ไฟตั้งด้วยแล้วเดี๋ยวดูผมใช้เวลากี่วันแถวแถวบ้านผมนี่แหละนะ ไม่ได้ออกต่างจังหวัด เดี๋ยวรอชมบันเทิงสนุกแน่นอนนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ปูนปูน